กูกินกล้ามเปิด
เอาเอาโซดูโซ
เอา
สุราเบอร์เจ้านั้น
ไหนแกะยังไง like this
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่น้อง
รีวิวรีวิว อืม
ก็
How to eat
มันมีไข่ได้เอง
อุ้ย
ผมมีอันนี้ตัวนี้
ว้าว
แขกรู้ได้บ่
แกรู้มาทำบ่มันกระจังสิล่ะพี่น้องนี่พี่น้องนี่
นะ
นี่
มาเสียไปเซ่ให้นี่
ข่อยเยี่ยมยกขวดบ่
บ่เบียร์สร้างตัวนี้
อันนี้เจบี้นี่ให้นี่ถึงมาดามเลย
อืมผ่านกล้องนิดนึง
มันจะได้เย็นตลอด
อืม
เปิดเจ็บมือนะเปิดแบบแบบมือ
หวานนะเนื้อหวานนะ
ช่วยหน่อย
เอาวางไว้เสร็จแล้ว
ด้วยเอาไปเปิดมาด้วย
เยอะ
เบลกู
ที่เปิดคือเปล่าโอ้เห็นแล้ว
เห็นปะแล้ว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 
นั่น
แล้วแล้วที่
เปิดกับขวดน้ำเห็นไหม ง่ายๆเลย
ได้อยู่ไปส่งไปแซ็กกระป๋อง
นะ
หวานเนื้อมันหวาน
เขาเรียกปูหินนะคะ
หวานมาก
โอ้ปูหิน
ไม่ปูหินค่ะ
มันมันชอบอยู่กับหินนี่บอกเขาถึงเรียก
บอกมันแข็ง
อ๋อมันแข็งโอเค
เปลือกมันแข็ง
This they call stone crab. Which one?
Mm-hmm.
มันยายไปนะแม่เจ้ากะ
เราสิเราสิว่าน้ำไม้ต่างหาก
โอ้บอก
I think if I do this, I have no teeth left after.
เราว่าเราเห็นตรงนี้เราเขียวเราบ่มีแน่ๆเราว่า
มันต้องมีอันที่ตับตอก
Have to have something break ต้องมี
เปิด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 กระดองนะเปิดกระดอง
ไก่เนาะอยู่เกาหลีเขาจะกันไกล
ทำไม่เป็น
แกรบเอา
ไม่เปิดกระดองแบบนี้
อ่าให้เป็น
ฮะ
กินแต่ขามัน
นี่เปิดกระดองแบบนี้
อืม
เรื่องของเรื่อง
ไม่ได้เปิด
แต่ขี้ข้าน
ที่เปิดไม่เป็น
อ่า
ขี้ข้าน
อืม
อืมเอาเปิดกระดองเปิดไม่เป็นจริงอ่ะ
จริง
อันนี้แหละที่อร่อยที่อร่อยที่
ไม่ค่อยไม่ค่อยกินตัวมันเห็นไหม
อ๋อ
ขาหายหมดเลยเห็นไหม
อ๋อนี่นี่ที่อร่อยมันมันมันจะอยู่นี่
กินไม่เป็นนะนั่นน่ะ
ซื้ออะนะ
เอาเอากินเลยกินโชว์แกหน่อยเดี๋ยวแกลงในเจ๊ไปบ้านแกนั่นน่ะ
กินตอนเช้าเออนั่นแหละค่อยๆรักษาไป
ปุ่ม
และเอากำลังกาย
เอานี่นี่นี่ดีกว่า
คำมึงออกกำลังกายแบบแรก
นี่เอามือล้วงไป
มึงเล่นโยคะนั่น
นี่
ยืดอันไปตามมันยูทูบ
อันนี้เหรอที่เขากินมันปูอะไรนั่นเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
ลมหายใจเขานะดีขนาดสิบนาทีก็โอเค
อืม
หรือตอนว่างตอนที่
ลองดู
ว่างอะ
อืมกลัวมัน
แม่น
อร่อยแล้ว
หมอบ
อืม
นี่ก็อร่อย
อืม
กูหันคนนี้เลยก็ได้ออกกำลังกายนะเส้นแล้ว